สถานศึกษาสีขาวร่วมสร้างความใฝ่ดี
จังหวัดสตูล
เยาวชนดีคุณธรรมในหัวใจ
เป็นท่านผอเอเขตสตูลเนาะ ซึ่งโรงเรียนเราก็มีไม่เยอะเท่าไหร่
ห่างไกลยาเสพติดและ
เหมือนกับว่าเออ ส่งเองนั้นเองก็ช่วยกันเลยให้ได้ระดับหนึ่งไปก่อนไปต่อระดับสองไม่ได้นะคะเพราะมันเป็นคะแนนวิทยาศาสตร์
ไม่ดี สร้างสังคมสดใส ใน ทุกทาง เรามีกิจกรรมห้องเรียนสีขาว
เกณฑ์บางเกณฑ์เป็น ตอนนี้ถ้าเข้าไปส่องในเฟซบุ๊ก
ร่วมก้าวด้วยพลัง
เพื่อนๆทั้งหลายที่เป็น
ของทุกคน
เพื่อนผอโรงเรียนหรือเพื่อนที่อยู่ในเฟซด้วยกัน
ทั้งนักเรียนแกนนำ
บ่นพึมพำพึมพำเกี่ยวกับเรื่องของ
นักศึกษามุ่ง มั่นสิ่งฝ่ายประสานใจ
สมสว่าท่านอีม็อกท่านมีนโยบายให้ทุกโรงเรียน
เส้นทางที่ดี รายการเรียนฝ่ายการงานรวมพลัง
ในปัตตานีทุก
ทำให้ทำแล้ว
สร้างวันนักเรียนฝ่ายกิจกรรมไม่หวั่นไหว ทุกคนร่วมใจเป็นหนึ่งเพื่ออนาคต
ทีนี้ ไปต่อเลยนะครับเพื่อไม่ ความเสียเวลาเนาะ
ให้สถานศึกษานี้ปลอดภัยจากทุกภัยผ่าน
ห้า
จากห้องเรียนสีขาวก้าวไกล
ทีนี้ให้คุณครูสังเกตว่าโรงเรียนของคุณครูมีการป้องกันยาเสพติด
สู่โครงการการสถานศึกษาปลอดภัย
ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดหนึ่งก็บอกว่าโรงเรียนต้องมีนโยบายยุทธศาสตร์
ให้ทุกคน ได้เติบโตอย่างมั่นใจ
ยังไม่จบนะเดี๋ยวข้อหนึ่งก่อน
เป็นเยาวชนไทยที่
ห้าจุดหนึ่งหนึ่งโรงเรียนต้องออกนโยบายก่อนใช่ไหมครับ
และดี ยืนหยัดด้วยจิตสำนึกแห่งความเป็นไทย
นโยบายโรงเรียนสีขาวที่บอกเมื่อกี้คุณจะอ้างอะไรก็ได้เกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขบุหรี่ได้หมดตรงนั้น
สร้างสรรค์โครงการการดีทุกคนร่วมใจ
ต่อไปอย่างที่สองก็คือยุทธศาสตร์
ให้ความรักยืนยงในใจที่ไม่หวั่นไหว
ยุทธศาสตร์ของโรงเรียน มีแต่ว่า
พร้อมก้าวสู่
ต้องไปดูว่ามียาเสพติดไหม
อนาคตอย่างภาคภูมิใจ
ในนั้น
ห้องเรียนสีขาว เป็นสถานที่ให้เราทุกคนคนสร้างฝันสร้างเยาวชนไทยให้เป็นคนดีในทุกวัน ปลุกจิตสำนึกให้ร่วมกันสร้างที่ดี